ครับเล้ง ณฐพลนะครับนักแสดงซีรีส์วายพีเรียดลอยแก้วนะครับ
ในปีนี้เนาะถือว่าเป็นปีที่สำเร็จของเราเลยสองใบเลย
ครับผม ครับผม
เอามาใบแรกที่ไหน
ใบแรกนะครับที่วิทยาลัยนวัตกรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็ผมได้จบไปประมาณ2 ปีกว่าๆแต่เพิ่งจะมาได้รับเมื่อต้นปีนี้ครับและวันนี้ผมภูมิใจมากๆแล้วได้รับป.โทนิเทศศาสตร์ที่นี่ครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ
เห็นว่าบอกต่อจบป.โทจบป.โทแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึก happy มากๆวันนั้นเราก็คิดว่า เฮ้เราก็อยากเรียนต่อด็อกเตอร์แต่ ทางผู้ใหญ่เขาจะว่ายังไงดีผมก็ได้ไปปรึกษาพี่ชายแฮกแล้วก็พี่ๆที่อยู่เบื้องหลังพี่หนุ่ยด้วยครับพี่หนุ่ยกัณธนาก็ลองดูเลยลูกก็เลยไปปรึกษาท่านดามนะครับแล้วก็อาจารย์แม่ดร.บังออนเขาบอกว่ามาเลยเล้งมาเลย สนับสนุนอยู่แล้วเพราะว่า ผมก็เต็มที่ทั้งการเรียนกับกิจกรรมของมหาวิทยาลัยมาโดยตลอดครับ <laughs> ใช่ ครับผม
แล้วก็เห็นบอกว่าต่อป.เอกเรียนไปแล้วเทอมหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ครับ ยัง ไม่เรียนครับแต่กำลังจะเริ่มเข้ามาเก็บหน่วยกิตในปีหน้าครับใช่
เรียนเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
ก็นิเทศศาสตร์เหมือนเดิมครับก็อยากเป็น ดุษฎีบัณฑิตนิเทศศาสตร์ครับ
จริงๆเห็นเราก็ซีรีส์เยอะเนอะแล้วก็แบ่งเวลามาเรียนด้วยอย่างนี้เราแบ่งเวลา
ใช่ครับก็คือ เราก็จะมีคิวถึงแม้ว่าเราจะทำงานหนักเท่าไหร่แต่มันเป็นอาชีพของเราแล้วก็การเรียนการศึกษาก็เป็นความฝันของเราเราก็ต้องแบ่งมันให้ได้ครับ
มีเวลาแบบเราเรียนด้วยแล้วก็ทำงานด้วยเหนื่อยท้อแบบมีใครให้กำลังใจอะไรยังไงบ้างไหมให้แบบผ่านไปได้แล้วก็จบ
ครับ ก็เพื่อนๆที่ร่วมงานแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็พี่สแตมนะครับก็เป็นครูที่เล่นซีรีส์วายด้วยกันก็เราก็จะเวลาที่เราเหนื่อยเราท้อนี่ก็จะ หาเรื่องมาฮิวใจกันให้มันหายเหนื่อยครับ แต่ก็สนุกครับเรารักงานวงการบันเทิงครับก็ จ้างได้เรียกได้นะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้วอยากจะขอบคุณใครไหมคะ
ครับผม ก็ขอบคุณอันดับแรกนะครับผมขอบคุณอาจารย์แม่ดร.บังออนแล้วก็ท่านดาบ
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศาสตราจารย์ดอกเตอร์
ขอบคุณศาสตราจารย์ดร.บังออนนะครับที่คอยให้โอกาสผมตลอดเวลาเลยแล้วก็ท่านดามนะครับไม่ว่าจะทำอะไรจะทำกิจกรรมไหนจะโปรเจกต์ไหนจะเล่นหนังเรื่องไหน ช่วยโปรโมทช่วยผลักดันเด็กคนนี้มาโดยตลอดก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
ทีนี้เราจะได้ชมโปรเจกต์อะไรของเล้งเพิ่ม
ตอนนี้นะครับซีรีส์วายพีเรียดลอยแก้วนะครับก็ได้ on ไปแล้วก็ตอนนี้ก็ยอดวิวทะลุ3 ล้านวิวนะครับสามารถรับชมย้อนหลังทาง YouTube แล้วก็ตอนนี้กำลังคิดโปรเจกต์กันนะครับว่าจะทำซีรีส์วายแนวตั้ง เงารักใต้แสงเทียน จะถ่ายเร็วๆนี้ครับกำลังจะเปิดกล้องที่ราชบุรีครับ
เห็นมีโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องแบบความสวยความงามด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับโอ้โหคือตอนนี้นะครับก็ผมกับพี่สแตมแล้วก็พี่ชายแฮกได้ร่วมทำธุรกิจกันนะครับก็คือทำแป้งแบรนด์แลมกับดิบกรนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับแลมเดี๋ยวจะมาให้พี่ๆทุกคนได้มาทดลองใช้กันรับรองว่าได้ ใช้กันแน่นอน
มาให้ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับก็ผมก็ฝาก IG นะครับเล้ง ณฐพลแล้วก็สามารถ ไปรับชมซีรีส์วายล่าสุดของผมนะครับซีรีส์วายพีเรียดลอยแก้วนะครับทางช่อง YouTube ลอยแก้วเฟิร์นเลิฟนะครับเล่นกับพี่สแตม ก็ขอบคุณมากๆครับ
วันนี้พี่สแตมมามอบของ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เคลียร์เข้าไปนิดนึงตรงกลางนิดนึง
กลางนิดนึง
ขอมองกล้องนี้หน่อยนะคะ สองสามค่ะ
อ่า
ครับก็ยินดีกับน้องเล้งด้วยนะครับ น้องเป็นคนหนึ่งที่มีความตั้งใจในความพยายามทุกอย่างครับไม่ว่าจะเบื้องหน้าเบื้องหลังก็อยากให้เป็นเด็กที่ตั้งใจแบบนี้แล้วก็เป็นที่น่ารักของทุกคนแล้วก็ของพี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
พร้อมเลย
<laughs>
กล้องนี้หน่อยค่ะ
ครับ
สองสองนี้นะลูกนะอีกนะคะหนึ่งสองขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ไหน